เรื่องน้องสาว
เรารวมแล้วเนี่ยคนรอบข้างของเราเนี่ยโดนประมาณเกือบ300
ประมาณเท่าไหร่
ล้าน
ฮะ
น้องสาวโดนหลอกมันโดนยังไง
โดนหลอก ใช่ค่ะ บางทีถ้าเราสั่งของในแอปต่างๆก็จะมีคนโทรมาใช่ไหมทุกคนก็คงเจอว่าโทรมาว่าอยากจะร่วมกิจกรรมไหม
อ๋อ
เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะถ้าคุณเห็นคุณสั่งของบ่อยคุณเป็นลูกค้าพิเศษถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณอยากมีรายได้พิเศษไหมคุณแค่ไปกดไลค์ปั๊บคุณก็จะได้เลย20หรือว่า40ก็แล้วแต่พอกดไลค์ปั๊บเขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงเงินจะไหลเข้า2 นาทีตรึ้ง2 นาทีตรึ้งกดทั้งวันก็ได้เป็นหลายๆพันก็ได้มาจริงๆพอได้มาเอาขยับจะเพิ่มเลเวลอีกไหมคุณจะเอาไหมเลเวลขึ้นไปก็คือ 50,000 บาท สมมติ 50,000 บาท
50,000จะได้เท่าไหร่
70,000 ภายใน5 นาที
คิดดูมันกำลังหลอกเราด้วยเงินที่ให้จริงไงใช่ไหม
เนี่ย ใช่
แต่ให้ตอนนั้นให้หลักร้อยหลักพัน
คุณผู้ชม ให้ตอนแรกๆให้จริงแล้วพอเริ่มหลักหมื่น
หลักร้อยหลักพัน หลักหมื่น 50,000 โอนมาจริง
สุดท้ายโดนแพงสุดที่ลงเงินไปคือเท่าไหร่
90,000 ก่อน 90,000 ตั้งแต่ 90,000 โอนไปปั๊บจะได้ 130,000 พอจะได้เวลาปั๊บเขาบอกมีคนกดรหัสผิดใน 4-5 คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เริ่มมีข้อแม้แล้ว
เริ่มมีข้อแม้แล้วเพราะฉะนั้น ต้องโอนมายืนยันตัวตนอีก
นี่อันนี้เริ่มกระบวนการหลอกแล้วคุณผู้ชม
350,000 นี่ฟังเลยนะ ขบวนการแบบนี้ทุกคนเจอเยอะมากพี่เลง
โอนเลย
ก็อะไรแบบนี้
ก็เลยหาเงินไป
ก็หาเงินทั่วไปหมดเลย
สุดท้าย เสียเงินไปเท่าไหร่
ก็เสียเงินไปประมาณเกือบ2 ล้าน
อันนี้คืออุทาหรณ์นะเขาบอกว่าจริงๆแอปพลิเคชันพวกนี้ไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมของจริงไม่มี
อุทาหรณ์ ไม่มีเอาจริงๆเข้ามาทุกวิถีทางขนาดไฟฟ้าไอเนี่ย บินการ
บินของการไฟฟ้านะ
ไฟฟ้าที่เราใช้กันนะ
เราต้องสังเกตนะบินการไฟฟ้าเวลาคุณนั่นเสร็จคุณก็รู้สึกสะดวกสบายคุณสแกนจ่ายถูกไหม
เข้ามาเสียบไว้หน้าบ้าน
แต่ ใบนั้นน่ะมันปลอม
ปลอม
สแกนปั๊บเงินหมดเลยในบัญชีไหลไปหมดนี่ตำรวจโดนนะ
ว้าย
ใช่
ก็เป็นห่วงคุณผู้ชมแหละเพราะว่าพอมันโดนมามันช้ำใจแ
ใช่ โอ้โหมันช้ำ
เดี๋ยวนี้มันมาทุก
ล้ว
มาก
วิถีทางจริงๆ
พอแหวดเปิดคนที่โดนแล้วไม่กล้าออกมาพูดอายกลัวพ่อจะรู้กลัวเมียจะรู้กลัวผัวจะรู้อะไรเงี้ยเยอะแยะหมดเลยพี่เลียง300 กว่าล้านตอนนี้รวมตัวกัน
ขอให้ได้ขอให้ได้
ค่ะค่ะ
ขอให้ได้ทุกคนนะคะ
มา